โอมเออ เออ เออ
บ้านดอนเปล้า ตั้งชื่อหมู่บ้านตามลักษณะภูมิประเทศ เนื่องจากเป็นที่ดอน และมีต้นเปล้าเกิดอยู่เป็นจำนวนมาก มีอาณาเขตติดต่อทางทิศเหนือจดแม่น้ำชี และบ้านกุดเวียน อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ทิศใต้จดบ้านวังโพ ทิศตะวันออกจดบ้านเหลื่อม ทิศตะวันตกจดบ้านโนนไร่ อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ มีแหล่งน้ำที่สำคัญ คือแม่น้ำชี ซึ่งจะไหลผ่านและกั้นเขตแดนกับจังหวัดชัยภูมิ และมีละหานลูกนกเนื้อที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ไร่ ที่สร้างอาชีพและรายได้ให้แก่คนในชุมชน ได้แก่อาชีพทางการเกษตร การประมงเนื่องจากมีปลาชุกชุมทั้งปี และในบึงละหานลูกนกแห่งนี้ มีทุ่งบัวแดงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในเนื้อที่ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ซึ่งจะออกดอกบานสะพรั่งทั่วผืนน้ำ พร้อมกับมีนกน้ำหลากสีบินเหนือทุ่งบัวแดง ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนของทุกปี ข้ามไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ของปีถัดไป นอกจากนี้ยังมีเกาะต่างๆ ที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์และหลากหลายทางธรรมชาติ โรงเรียนบ้านดอนเปล้า ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลบ้านเหลื่อม อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา มีหมู่บ้านในเขตบริการ สอง หมู่บ้านคือ บ้านดอนเปล้า หมู่ที่ หก และบ้านโนนประดู่ หมู่ที่ เจ็ด โรงเรียนบ้านดอนเปล้าตั้งเป็นโรงเรียนอิสระ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเนื้อที่ สิบ ไร่ สาม งาน สี่สิบสอง ตารางวา อาคารเรียน อาคารประกอบ และสิ่งก่อสร้างอื่น ประกอบด้วย อาคารเรียนถาวร จำนวน สอง หลัง อาคารอเนกประสงค์ หนึ่ง หลัง ห้องน้ำห้องส้วม สาม หลัง บ้านพักครูแบบองค์การ หนึ่ง หลัง โรงจอดรถ สอง โรง โรงเรือนเลี้ยงไก่ สอง หลัง โรงเรียนบ้านดอนเปล้า ภายใต้การบริหารงาน โดยนางสาวเด่นนภา พงพา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนเปล้า มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบสอง คน จำแนกเป็นผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คน ข้าราชการครู ห้า คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน ระดับชั้นอนุบาล นางสาวพัฒนานันท์ ทวีภูมิทิติโชติ ครูอัตราจ้าง ครูประจำชั้นอนุบาล สอง นางสุนี คุ้มมือ ครูชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นอนุบาล สาม ระดับชั้นประถมศึกษา นางนิตยาบุญสำเร็จ ครูคศหนึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นายสราวุธ รานอก ครูอัตราจ้าง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นางสาวสุริสา คำแก้ว ครูผู้ช่วย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นางสาวอารยาพินนอก ครูชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาวปรารถนาแสพลกรัง พนักงานราชการครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นาย phanupong lalae ครูชำนาญการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก บุคลากรสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน นางสาวบัวทอง แท่นนอก เจ้าหน้าที่ธุรการ นางสาวขวัญใจ เวียนนอก พี่เลี้ยงเด็กพิการ และนายสมชายรานอก นักการภารโรง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด คน จำแนกเป็น ระดับปฐมวัย สิบสี่ คน ระดับประถมศึกษา หกสิบสาม คน คำขวัญของโรงเรียนสามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษากีฬาเด่น ปรัชญาของโรงเรียนนัตถิปัญญาสมาอาภา หมายถึง แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มไหว้ทักทายกัน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านดอนเปล้าจัดการศึกษาได้มาตรฐานการศึกษาชาติ มีคุณธรรม จริยธรรมนำความรู้ เชิดชูประชาธิปไตย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สืบสานประเพณี วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คู่เคียงอาเซียน ผลงานที่ภาคภูมิใจ คือกิจกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลการแข่งขันโรงเรียนบ้านดอนเปล้าได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่ หก รางวัลเหรียญทอง ห้า กิจกรรม รางวัลเหรียญเงิน ห้า กิจกรรม และรางวัลเหรียญทองแดง หนึ่ง กิจกรรม มากกว่า แปด ทศวรรษ สถานศึกษาที่อยู่เคียงคู่ชุมชนและสังคม ในนาม โรงเรียนบ้านดอนเปล้า สถาบันการศึกษาที่ยึดมั่นในการอบรมบ่มเพาะ สั่งสอน พัฒนานักเรียนทั้งด้านวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้นักเรียนเติบโตเป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ดีต่อสังคม และประเทศชาติ โรงเรียนบ้านดอนเปล้า ยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์ มุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพของนักเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อสร้างคนดี คนเก่ง ยังประโยชน์ต่อสังคม และประเทศชาติสืบต่อไป